สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวาดรูปหัวคน แบบนี้ เลยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าวาดยังไงนะครับ ไปดูกันเลยนะ ขั้นแรกนะครับ นี่ ทรงผมก่อนเลยนะครับ นี่นะ ให้เราวาดเป็นแบบ ประมาณแบบเนี้ย นี่นะครับ ทุกคน เห็นไหม เนี่ย5แฉกนะครับ ไปดูกันเลยห้าอันติดต่อกันนะครับ ติดต่อแบบไหนนะครับ ก็ติดต่อแบบ นี้ นะครับ ไปดูกันเลย เดี๋ยวรอให้เสร็จ ตอนนี้1 2 3 4 4แฉกเลยนะครับ ครบครับ5แฉก นี่ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะครับ ให้เราวาดขึ้น วาดขึ้นแบบไหนนะครับ ก็ไปดูกันเลย แบบเนี้ย ขึ้นแบบอะไรมาเนี่ย เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูเลย นี่นะครับ แบบ ตรงแบบหัว เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะ อยู่ในกล่อง เดี๋ยวผมทำแบบนี้ดีกว่า เนี่ยทุกคนทำให้มันเป็นประมาณแบบนี้ นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้เราวาดแบบลงอ่ะ ถ้าถามว่าแบบไหนผมจะวาดต่อลงให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ ทำออกมา2ด้านนะครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ให้เราวาดตานะครับ ถ้าถามว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวสเต็ปการวาดตานะครับ ผมก็จะวาดให้ดูตอนนี้เลย ขั้นแรกของการวาดตานะครับ ให้เราทำแบบนี้ก่อนนะ แล้วทีนี้ก็แบบต่อขึ้น แล้วก็จะได้ประมาณแบบเนี้ย เห็นปะ โฟกัส ไปดูกันว่าทำไง และทีนี้เราก็แบบ วาด แบบไหนเหรอ แบบ เนี่ยครับ วาดตรงบนตาเห็นไหม นั่นแหละ แล้วต่อไปก็ เอาแบบไปใส่ในแบบหัวของเราอะสองตานะครับ ไปดูกัน นี่นะครับเราก็จะได้มาแบบ นี่แล้ว เหมือนกันไหมเหมือนกันไหม ต่อไปเราวาดเพิ่มปากนะครับให้เราวาดแบบ ตรงกันเนี่ย ไปแบบทั่วหน้า ไม่ได้ทั่วนะแบบจากตาชุบไปเลยโอเคนะดูกันนะว่าเป็นยังไง นะครับแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็แบบวาดแบบ ใส่สีแบบอะไรก็ได้ลงไปสีตามใจชอบนะแต่ อ่ะไม่ต้องใส่สีนะครับ นี่ เราจะแบบขีดอะ ถ้าถามว่าขีดแบบไหนก็ ขีดแบบ นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ มาเพิ่มให้เป็นแบบนี้ โอเคนะ แล้วก็แบบทำอีกด้านกับด้านกันแบบ สองด้าน แบบ นี้ นะครับใกล้เสร็จแล้วนะ ต่อไปเราแบบ วาดขีดเดิม ลงอ่ะ เข้าใจปะ แล้วทีนี้เราก็แบบ ได้แบบนี้แล้วเหมือนแล้วนะ แต่เหลือขีดไปเนี่ย นะ ต้องทำสองขีดนะครับแบบเหมือนกัน แบบเท่ากัน แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เหมือนกันนะเฮ้ยลืมคิ้วนะครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นเราต้องวาดแบบบนทรงผมอะ ถ้าถามว่าคิ้วแบบไหนเนาะ นี่ครับคิ้วแบบ ทำสองด้านนะครับไปดูกันเลยว่าเป็นยังไงทำมันทรงผมนะครับเกือบลืม ครับเสร็จแล้วครับ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแค่นี้นะครับบ๊ายบายครับ จบ